เออจับปอจับปอ จับปอครับ
ว่าไงพลทหารฟิล์ม
พลทหารเหี้ยอะไรกูก็จ่าเท่ามึงเนี่ยสัตว์
สวย
โอ้ยเสมร่วงเส
เสกูล่วงเสกูล่วง
ฮะเสร่วงเหรอ
เสกูร่วงไอ้เหี้ยเลย
กูล่วงกูล่วง
อ้าวผมก็ร่วงด้วยเออ
ไอ้เหี้ยมึงจะบอกเสกูร่วงเหี้ยอะไรมึงก็เสสัตว์
เออไอ้
เออก็กูนั่นแหละหมายถึงว่าเสกูนั่นแหละที่เป็นกูเนี่ย
เสกูร่วง
อ๋อมึงก็บอกดิเสร่วงเสร่วงไอ้เหี้ย
ล่วง โอเค
ถ้าเสกูร่วงอ่ะมันต้องกูกูพูด เอาระเบิดไปแดกไอ้ควาย
เสไหนครับเส ผมหาเสไม่เจอครับเส เสครับ
ในหอนาฬิกา พิกัด
ครับผม
สี่สิบห้าองศา
เฮ้ยเสแม่งคือคอมแบทเว้ยยิงนี่ยิงนี่มีหัวแดงๆอ่ะ
อ้าว โอ้โหเขาได้แหละยิงกู
โอ้ แม่งเอ้ย
มันตลบหลัง ขอย้ำข้าศึกตลบหลัง
โอเคโอเค
ครับผมรับตาครับเส
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปเสลุยเลยเส
เอาล่ะยิงก่อนมาเดิม เอาละเราจะย้ำไปที่จุด B โดยทันที
ไปไหนนะ
ไปจุด B
จุด B ฮะโอเคโอเคโอเค
พวกเราเสพวกเราเสพวกเรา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 
เออไอ้พลทหารฟิล์ม
เอ้าพลทหารเฮียอะไรกูก็จ่าเท่ามึงเนี่ยสัตว์
เอาเหรอ
ไหนจ่าอยู่ไหน
ประตูที่สิบห้าองศาเพียบเลยระวัง
จ้าจ้าจ้าเสเสเสจ้า
ทำนึงจ่ากูต้องไปช่วย มาแล้ว ลุกขึ้นมา
เกือบไปแล้วไอ้เหี้ยเกือบกั้นหายใจตายแล้วเมื่อกี้นะ
โอ้ยเตะไอ้จ่าไอ้เหี้ย โอ้จ่าไอ้เหี้ย
พี่บอลเล่นทำไม
เสครับ
ไอ้เหี้ยจ่าจ่าฟิล์ม โอ้ไม่ควันอ่ะ
กูมีควันครับเสจ่า ไอ้เสมาแล้วพวกเรารอดแล้วเว้ย
ยกเลิกการเข้า บี สอง ตอนนี้ประจำจุดเดิมก่อน
ต้องกลับต้องกลับ
รับทราบ
กว่ากว่าการทางศัตรูจะน้อยลงโอ้
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
โดนยิง โอ้ โอเค โอ้อีกแล้ว
เอ้ยกดแล้วเกิดแล้วกดแล้วกดเลยกดแล้วกดเลยแล้วเกิดเกิดได้
ดูที่ตูดจะเป็นรอยไหม
เอาเส เสลบอีกแล้ว
ถึงกูเนี่ยโดนโดนเล่นตูดแล้ว
เสให้ไปลบไม่ได้ให้ไปเล่นตูดกันไอ้เหี้ย
ไอ้เสนอนอย่างเดียวเลยเสไม่ลุกเลยไอ้เหี้ย
เสรับไงเสไม่ลุกหรอก
ไอ้สัตว์ถ้ากูลุกกูยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
เสกูกูเข้ากูเข้าซีได้แล้วเส
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใครเสให้จ่าไหนไอ้เหี้ย
ตายแล้วมันตายแล้วตายแล้วเฮ้ยเสกูโดนเข้า
กูนึกว่ามันจะทะลุไอ้เหี้ย
เสมึงโดนทำอะไรรู้ปะดิ
ลุกที่อะไรกูตาย
คิดว่าโดนเล่นไอ้เหี้ย
โอ้ แม่งเอ้ยในบ้านก็มี
โอ้โหไอ้สัส
เสครับผมโดนยิงแล้วครับเส
เรียกแทงโก้ทูเรียกแทงโก้วัน
โอ้โหทะเลดอ่ะไอ้เหี้ย ทะเลดไอ้เหี้ย
ส่งกำลังมาเดี๋ยวนี้ด่วน
รับทราบครับเสกำลังไปครับผม
หวยครับ
เอ้าโดนอะไรเนี่ย
เสผมเจอทหารหญิง
โอ้โห
เส เส
เจ็บอยู่กูเจาะน้องมาเจ็บอยู่
กูก็เจ็บเหมือนกัน
เสผมเจอทหารหญิงเส
เอาไงดีครับเส เราจะลุยต่อไหมครับ
เออกูจะตายแล้วใครก็ได้ช่วยกูที ถ้าทหารชายครับมันก็หายใจได้สับ
เส เสผมเจอทหารหญิงเส ผมขอไม่ยิงนะ
ขออะไร
ขอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย จ่าครับผมนะจ่านะ
กูกำลังสร้างกระสอบทรายเลยไอ้เวน
จ่า เหลืองมึงเส
Nope.
จ่าไปไหนไปด้วย ยิงมาแล้วคน
โอ้ยรอดอฟิล์มไม่คุ้มกันเลย
เราดอเหี้ยอะไร ก็กูตาย
A few moments later.
เสไม่ยิงนะเสเฮ้ย มาช่วยเสกัน ตายครับเสโอเคครับเส
ไม่ได้มาช่วยหรอกมาแย่งเส
เออ
การป้องกันที่ดีก็คือการบุกที่ดี
โอเคครับเส
เออ
ไอ้
Uh.
มึงเสจริงไหมเนี่ย มึงสร้างอะไรกับบังเกอร์ไอ้เวร
ไปไปเสไปเสเส
เสลุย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 
เอาเข้าไม่ได้เสประตูล็อก
ไปครับเสนำเลย เดี๋ยวผมคุ้มกันให้ เสเอ้าไอ้เอ้าวัดโถเอ้ย
What you say?
เอาไอ้เสเหี้ย
ระวังระวัง ระวังระเบิดระวังระวังระเบิดบุกระวังระวัง
มอบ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 
เอาความระเบิดควันระเบิดควันระเบิดควัน
มอบมอบมอบ
ลบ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 ไอ้เหี้ยใครขวางเนี่ย
กล้องกันหน้ามาดิหันหน้ามา
เอ้า มาใส่กู
ไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้า
เฮ้ยข้างหน้าเส
โอ้โห ถือ
เส
โอ้
ค้อนอยู่หรอก
ไม่ถือ
เสมึง
ควาย
ปืนไหมไอ้เหี้ย
เข้าสุ่มสี่สุ่มห้าจริงๆเลย
กูถือขวานกูถือค้อนอยู่หรอกไอ้สัส
ไม่ถือปืนมาเส
ถืออะไรนะ
ถือค้อน
ถือค้อนอยู่
มึงมาสนามรบมึงถือค้อน
ดีจริงไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อนเสไปไหนเนี่ย
ไอ้เส เมื่อกี้กูไอ้ไอ้ไอ้เบไอ้บีม
ครับครับจ่า
เมื่อกี้กูจะฟังเมื่อกี้กูจะฟังนี่ใช่ป่ะกูคว้างกูจะคว้างอะไรวะ
เออ เฮ้ยเอาเสนอนไอ้เสนอนอีกแล้วเสนอนอีกแล้ว
จะ
อย่าเพิ่งระวัง ไอ้เสลุกขึ้นมา
เราต้องยิงกดไปที่
พวกมึง
ครับเสรับทราบครับผม
เราต้องยิงกดไปที่พื้นที่ที่
ไอ้เหี้ย
ที่ศัตรูอยู่มาก เฮ้ยเฮ้ยควันแดงแล้วมันจะพูผมหนีหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
เฮ้ยหนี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 
หนีเร็ว
เฮ้ย
หนีเร็ว
เฮ้ยเสกูเฮ้ยกูจุกกูจุกอยู่กูจุกอยู่
เฮ้ย
เสมันทำอะไรกูไม่ได้กูจุกอยู่
จุกเหี้ย อุ้ยหู ตามเสไปเร็ว จ่าปอตามเสเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
ไอ้เหี้ยกูรอต่อไอ้สัตว์
ร้อยหกห้าร้อยหกห้า
เกือบแตกเกือบแตกเอาไอ้เสมึงหลับอีกแล้วเหรอ
กูด้วย
เฮ้ย
จ่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีละคนทีละคน ต้องมึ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 งกันมึงกันกูช่วยเองกูช่วยเอง
แต่จ่าครับจ่า ไม่ได้จ่าไม่อย่างนั้นจ่าจ่าช่วยกูสิ เราที่มีเหี้ยอะไรผ่านใจดีกว่าเหี้ย ใจครับ ไอ้จ่าเหี้ย
ได้ว่ะ
สวย รีโหลด ไหนวะน่ะมันเออสวยสวยสวยเอาลงไปเอ้า
เออเออ
ไอ้โหโดนลูดโดนลูดยกตี้เลยเวท
ลงหลัง
ไอ้เหี้ยข้างหลังโดนข้างหลัง
พวกเราโดนลูดยกสควอต
กูก็ต้องเอานี่มาเล่นแล้ว
เส เสครับ เส
เปลี่ยนก่อนเอาคาบายมาเล่นดีกว่าวะ
ตายเขาจะต้องกลับไปหาลูกหาเมีย กริงกริงกริงฮะอะไรนะเมียจะมีเมียจะมีแฟนใหม่เหรอกูกำลังแค่กระสุนออกรอแป๊บเดียว
กั้นใจตาย
กูกำลังแค่กระสุนออก แพ้อีกแล้ว
เฮ้ย